สวัสดีครับผมสวัสดีกราศีสวัสดีลูกเรือทั้งหลายนะครับผมวันนี้กัปตัน แจ็ค สแปร์โรว์ก็จะพามาเดินชมตลาดมือสองนะครับผมที่นี่เป็นตลาดพระสมุทรเจดีย์นะครับก็เดี๋ยวเดินชมดูตลาดกันนะครับผมโอเคไปกันเลย ขวดด้วยนะโอ้มีปืนด้วยมีปืนปืนด้วย นี่มีเครื่องดนตรีด้วยนะครับผม <laughs> โอ้โหมีกีตาร์ด้วยนะโอ้โห นี่นี่กีตาร์สวยๆเลยนะครับผมนี่ มือสองนะ สวัสดีครับผม โอเค ครับผมเพิ่งลงมาจากเรือเลยครับพี่ ครับผม กันนะครับขอบคุณครับผมครับผมโอ้โหท่อท่อท่อก็มี สวัสดีครับ <laughs> นี่รองเท้ารองเท้าครับผม เสื้อผ้าก็มีสวัสดีครับ <laughs> มาชมกันนะครับไงเนาะตลาดนะครับผมตอนนี้ก็สงสัยเราจะมาช้าไปนะครับผม นี่พ่อค้าเริ่มเก็บของกันแล้วนะเนี่ย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs> ครับผมอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ เออ โทษนะพี่นะ ครับผม
เปลี่ยนท่าหน่อยดิ มีมีดเพิ่มไม่ได้เอามาเลย
ครับผม
โอเค
ขอบคุณครับผมสบายดีครับผม
สบายดี
โอ้ครับผมไม่เจอนานเลยพี่
ครับโอ้โหหลายปีเลยตั้งแต่เจดีย์อ่ะ
เออเออเออใช่ใช่ใช่งานเจดีตั้งแต่นั้นเลยครับผม
ตั้งแต่เจดีย์อ่ะ
ก็ขายอยู่เหมือนเดิมเนาะไม่ต่างอะไร
ใช่ใช่
ขอบคุณนะบางนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมก็มาเที่ยวกันได้นะครับผมเขาบอกว่าสี่โมงเนาะ
ครับผมสวัสดีครับค่ะ
สี่โมงตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับผมก็ทุ่มสองทุ่มก็ตลาดอาจจะวายแล้วนะครับผมวันนี้เราอาจจะมาช้าไปนิดนึงนะครับผม เอ่อเครื่องมือครับผม ปึ๊บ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 สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับผม เออนี่นี่นี่ อุปกรณ์แต่งรถนะครับผม ครบเลย เออ เสื้อผ้านะ เออนี่ พระก็มีนะครับผมนี่ พระกันจะมา หลวงพ่อพระ อืมเหรียญเหรียญเหรียญเก่าๆก็มีนะ ครับ <laughs> สวัสดีครับผม ของหมดแล้ว <laughs> ดีครับ นี่ล้อแม็กล้อแม็ก นี่ โทรทัศน์มือสองก็มีนะ โทรทัศน์มือสอง นี่อุปกรณ์ ก็ไปทั้งหลาย สวัสดีครับเฮีย <laughs> โอ้ ก่อนเครื่องมือนะครับผม โอเค ก็ว่างๆก็แวะมาได้นะครับผม ตลาดยามเย็นแล้วนะครับผมตั้งแต่ สี่โมงเย็นเนาะ ทุ่มสองทุ่มได้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย